ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็ว เรามักจะพยายามเติมเต็มทุกนาทีให้มีประโยชน์ ไม่ว่าจะด้วยการทำงาน เล่นโซเชียล ดูหนัง หรือทำกิจกรรมต่างๆ จนเราแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองรู้สึกเบื่อเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Everyday Thoughts รายการที่จะชวนคุณมาหยุดพัก แล้วลองตั้งคำถามกับสิ่งที่เราพบเจอในแต่ละวันภายใน 3 นาที และนี่คือ episode 2 คุณค่าของความเบื่อ เราเคยลองสังเกตไหมว่า ความเบื่อที่เราพยายามหลีกเลี่ยงนั้น จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นประตูบานสำคัญที่นำไปสู่สิ่งใหม่ ๆ ในชีวิตเราก็ได้ นักปรัชญาอย่างเบลส ปาสคาลเคยกล่าวไว้ว่า ปัญหาของมนุษย์ส่วนใหญ่ เกิดจากการที่เราไม่สามารถอยู่เงียบ ๆ ในห้องคนเดียวได้ ซึ่งการอยู่เงียบ ๆ คนเดียวนี่แหละ ที่มักจะนำไปสู่ความเบื่อ หลายคนมองว่าความเบื่อคือสัญญาณของความว่างเปล่า การไร้ประสิทธิภาพ หรือความล้มเหลวในการหาอะไรทำ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองล่ะครับ ถ้าความเบื่อเป็นเหมือนผืนผ้าใบที่ว่างเปล่า ที่รอให้เราสร้างสรรค์บางสิ่งลงไป ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเบื่อจริง ๆ ไม่มีอะไรให้ทำเลย นั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่สมองของเราได้หยุดพัก จากการรับข้อมูลภายนอก แล้วเริ่มหันกลับมาสำรวจความคิดข้างในตัวเอง ความเบื่อสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถาม เราอยากทำอะไรจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เราสนใจอย่างแท้จริง เราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต หลายครั้ง ไอเดียดีๆ นวัตกรรมใหม่ ๆ หรือแม้แต่ความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้น ก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราปล่อยให้ตัวเองได้เบื่อ ได้อยู่กับความคิดของตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะเมื่อไม่มีสิ่งเร้ารบกวนภายนอก จิตใจของเราก็จะมีอิสระที่จะสำรวจ แตกแขนง และเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เข้าหากัน บางที การที่เรากลัวความเบื่อมากเกินไป จนต้องหาอะไรมาเติมเต็มตลอดเวลา อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการทำความรู้จักตัวเองในอีกมิติหนึ่ง พลาดโอกาสที่จะให้ความคิดสร้างสรรค์ได้ผลิบานอย่างแท้จริง ดังนั้น ในครั้งหน้าที่คุณรู้สึกเบื่อ ลองอย่าเพิ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อย่าเพิ่งเปิดทีวี ลองปล่อยให้ตัวเองได้จมดิ่งไปกับความรู้สึกนั้นดูบ้าง บางทีคุณอาจจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่มีค่าอย่างไม่น่าเชื่อก็ได้ครับสำหรับ Everyday Thoughts episode 2 ในวันนี้ ผมหวังว่าคุณจะได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความเบื่อ ที่อาจไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอย่างที่คิดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ